มาเดินถนน ราชดำเนินกลางนะครับ ห้าธันวา เกาะกลางต่างๆตกแต่งได้สวยงามมากครับ ต้นไม้ต่างๆ
วันนี้เราจะไปชม นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารติดกับวัดราชนัดดา ติดกับโลหะปราสาท บนถนนราชดำเนินกลาง
ใครยังไม่เคยมาหอนิทรรศน์ รัตนโกสินทร์ก็อยากจะเชิญชวนให้มาลองดูนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ พาลูกหลานมาลองเดินดูครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีก็ ไม่ต้องเสียค่าบัตรประตูนะครับ ขับรถมานี่ไปจอดที่ ตรงหลัง โลหะปราสาทนะครับมีที่จอดรถตลอดวันที่ สี่สิบ บาทตลอดวันนะครับ นั่งพักนั่งคุยกันได้นะครับ ใครยังไม่เคยมาขอให้เชิญมานะครับ ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับ เปิดบริการ ทุกวันนะครับ คนอายุเกิน หกสิบ ปีเข้าฟรีนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็ขอเชิญชวนครับ ก็มีเรื่องความเป็นไทยๆของเราให้ดูนะครับ ก็ เพื่อนฝูงต่างจังหวัดหรือเพื่อนชาวต่างประเทศก็น่าจะพามาครับ เยาวชนคนไทย มีโอกาสก็น่าจะมาดูครับ
เมื่อเข้าไปชมด้านในจะมีไกด์มัคคุเทศก์แนะนำเรื่องราวต่างๆตามภาพนิทรรศการ ภายในงดถ่ายวิดีโอและการบันทึกเสียง อนุญาตให้ถ่ายแต่เพียงภาพนิ่งเท่านั้น ภาพนิทรรศการช่วงในรัชกาลต่างๆของไทย ตรงกับเหตุการณ์ของโลกในช่วงนั้นๆเช่นไร ภาพสถานที่สำคัญและการก่อสร้างวัดต่างๆ ช่วงแรกๆของกรุงเทพมหานคร และกระแสวัฒนธรรมตะวันตก เช่น การสร้างหัวลำโพง การรถไฟ การไปรษณีย์แห่งประเทศไทย การรบกับฝรั่งเศส การเสียดินแดน กลยุทธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ซึ่งออกไปผูกมิตรกับชาติตะวันตก นำความเจริญเข้ามาสู่สยามประเทศ เช่น การสร้างรถไฟ การคมนาคม การใช้เงินถุงแดง เสียเบี้ยปรับสงครามกับชาติตะวันตก ภาพตำราการนวดแพทย์แผนไทย ฤาษีดัดตนในท่าต่างๆ ที่วัดโพธิ์ยุคความเจริญก้าวหน้าในอารยประเทศก็หลั่งไหลเข้ามา มีโรงหนังและร้านกาแฟ อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยในการทำร้านกาแฟในสมัยนั้น มีมาแสดงให้ชมตู้เพลงหยอดเหรียญ โต๊ะเก้าอี้ตัดผม แผ่นเสียงชนิดต่างๆ ทั้งสากลและไทย ร้านตัดเสื้อผ้า การใช้ธงไตรรงค์ พยัญชนะไทย การสื่อสารของไทย ไปรษณีย์และโทรเลข การใช้ชีวิตในช่วงสงครามบริเวณหลุมหลบภัย ธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย ร้านเครื่องยาไทยจีน ห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของประเทศไทย วิถีชีวิตชาวบ้านริมสองฝั่งคลองของไทยในยุคสมัยก่อน ปลูกเรือนอยู่กันเป็นหมู่ ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย จบทริปนี้ด้วยการเดินขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า เป็นห้องกระจกเพื่อชมทัศนียภาพรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ ขอบคุณทุกการรับชม กระดิกเป็นกินเป็นเที่ยว จะนำไปกินไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตาม สวัสดีครับ